Taiga ไปเดินเล่นที่ไหนมา
บี
ที่มันปิดเหรอ ตอนนี้มันเปิดยัง
บะ
เปิดแล้วเหรอ Taiga ไปเจอน้องมู่เลย
ลา
น้องมู่หลา แล้ววันนี้ Taiga ไปกับใครมา
ตอบ
ฮะ
เอา
ไปกับหอม แล้วก็ใครอีก
เดา
แก้วเหรอ แล้วก็ใครอีก
ดัดดัด
ใครคือแก๊ปอะ
ดัดดัด
แล้ว Taiga เจอด็อกไหม
ดา
ไม่เจอเหรอ แล้วเจอกระรอกไหม
เอ
แล้วเจออะไร
บี
หื
แบ
เจออะไรนะ
บี
บี
ปะปะ
เจอป๊าป๊า อ๋อ แล้ว Taiga ได้เจอคนวิ่งไหม
เอา
คนวิ่งเขาทำไมอ่ะ
แต่
แก่เหรอ แก่ผมเขาสีอะไร
บู
ผมสีชมพู <laughs> แล้ว
แบ
Taiga ฟังเพลงชาติเปล่าเนี่ย
เรา
ฟังเหรอ แล้ว Taiga ยืนตรงไหมไหนยืนตรงยังไงเวลามีเพลงชาติ
อืม
ฮะ Taiga ยืนตรงยังไง
อืม
อ๋อ ยืนแบบนี้เหรอ อ๋อ แล้วทำความเคารพเป็นไง โอ้ทำเป็นก้มอย่างนี้เลยเหรอ
อืม
อืม แล้ว Taiga อ่า จะถามอะไรดี Taiga ได้ไปเจอ dog dog ของเราไหม dog dog เราชื่ออะไรขาอะไร
อืม ดอ
ขาโจ ขาอะไรอีก
เด็ด
ขาเด็บ แล้วก็ขาอะไรอีกตัวนึง
ดอ
ขาโอด